มึงอยากได้ตัวเดือนมากใช่ไหม ก็ได้
แม่ระวัง
มึงฟังคำกูไว้ ไอ้นายอำเภอโดมกิษดา คนอย่างมึง มันเป็นพวกคนถือยศไว้บนบ่า
ไม่จริงหรอกพี่
แต่คนอย่างกูมันคนถือเครื่องราง ต่างด้วยยศศักดิ์ มึงเป็นคนดีกูเป็นคนชั่ว มึงกับกูเป็นศัตรูกัน อยู่คนละฝ้าคนละฝั่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามึงอยากได้ตัวเดือนมากแล้วก็ วันนี้ มึงกับกู ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งต้องตาย มีคนเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ หยิบปืนขึ้นมา
อย่า
แล้วมาดวลปืนกับกู ให้มันตายกันไปข้างหนึ่ง
พี่ดำ
อย่านะลูก อย่า ทำไมต้องมาฆ่ากันเอง
แม่ไม่ต้องร้องใจเย็นแม่
ดำไม่รักแม่แล้วเหรอลูก
ถ้าพี่ดำเห็นน้ำตาแม่เขาจะยิ่งเครียดหนักจะเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จนะแม่
อย่าทำพี่นะลูก
ฉันสู้พี่ไม่ได้อยู่แล้ว ปืนฉันพี่ปล้นไป นี่ปืนกระบอกใหม่ของฉัน ฉันจะทำให้พี่รู้ ว่าฉันไม่อยากฆ่าพี่จริงๆแม่ แม่ถือปืนไว้นะ เก็บปืนไว้ ฉันจะได้ไม่ต้องทำร้ายพี่ไง ฉันยอม
มึงส่งปืนให้แม่ทำไม
ให้พี่รู้ไง
กูบอกให้มึงมาดวลปืนกับกู
ฉันไม่อยากทำพี่ ฉันไม่อยากทำพี่จริงๆ
มึงรู้ไหม
พี่มอบตัวเถอะ
ว่าเดือนดวงนี้ กูเฝ้ามองของกูมาเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าเดือนจะสูงส่งอยู่บนฟากฟ้า คนอย่างไอ้ดำ มันก็ยังรัก แต่ถึงวันนี้รู้ตัวว่าเดือนนั้นไม่คู่ควรกับไอ้ดำ ไอ้ดำมันต่ำต้อย กูบอกให้มึง ถือปืนมา ดวลปืนกับกู กูจะนับหนึ่งถึงสาม มึงกับกู ต้องมีคนตายกันไปข้างหนึ่ง หนึ่ง
อย่าทำอย่างนี้
กูบอกให้มึงหยิบปืนจากแม่มา สอง มึงจะหยิบไม่หยิบ ถ้ามึงไม่หยิบ
อย่าทำ
มึงก็ตาย สาม
ลำดวน
พี่ดาว
ยิงไปที่ร่างของเจ้าดำครับ อ้อมอกแม่ จากทีมงานเอกภพนพรัตน์ครับ
แม่ ดำขอโทษ ดำไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ ชีวิตของดำตั้งแต่เกิดมา หน้าตาอัปลักษณ์ ถูกคนเขาติฉินนินทา
มานี่ เดี๋ยวไปหาหมอ เดี๋ยวไปหาหมอ
ไม่ต้อง โด
ขอโทษ
ชาตินี้ไอ้ดำมันบุญน้อยนะ คนอย่างไอ้ดำมันเป็นเสือเป็นโจรปล้นเขากิน มันไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่
พาพี่ไปหาหมอดิลูก
แม่รู้ไหม ว่าปืนกระบอกที่ดำถือนะมันไม่มีลูกหรอก ดำตั้งใจ ให้เราทุกอย่างมันจบอย่างนี้
พี่ดำ
ถึงวันนี้ดำจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต ขอให้ไอ้ดำมันได้ตาย ในอ้อมอกของผู้เป็นแม่
ไม่
ดำก็ดีใจแล้วแม่
ไม่พาพี่ไปหาหมอสิลูก
แม่
พี่ดำ พี่ดำ ไม่ทันแล้วแม่ พี่ดำตายแล้ว